โอ้โห เฮ้ยลงน้อง ไปได้ ห้ามตากแดดโอ้ย โอ้ยดูดิ
ตัวเล็กไปไหม
เดี๋ยวเหยียบเท้าหรอก
บีบไงวะ
ไม่ใช่ มาป้ายังไงยาย
ชุดละร้อย น่ารักแล้วก็โปรง
ออมไปสลับขา
มันเหยียบน้อง
กระเช้ากระเช้าสีม่วงแบบ
เออสลับแบบอาร์มาเนี่ยถอยหลังอย่างเงี้ย
รอดไปใต้โต๊ะรถนะ ที่แม่ว่าน้ำนะป้าว่างบ้าง
ชุดที่สั่งอยู่บ้านนั่น
เฮ้ยป้านี่
เล็กลง
ไอ้เขาก็เบรกปลอม
ไม่มีเหมือนบอสขี้มูกเลย
เออ เออเล่นปลอมๆเล่นปลอมๆไม่มีปลอมๆเล่น
ได้ไหมแม่วันนี้ต้องทำอ่ะ ได้ไหม โอเคไหม
ขา
ไอ้เหมยมาลูกมันโอ้โหเด็กคนอ่ะ
เออหาเองอยู่ไม่เจอเองไปละ
แล้วหารช้าไหมทำไมอ่ะ
ไฟออกทุกล้อไหมเนาะ
ทุกดวง
สามหมด
ทุกล้อเลย ซื้อมาเปลี่ยนเองใช่ไหม
เออเปลี่ยนเอง
กินได้อร่อยไหมชาบูชาบู
ถามเด็กกินไม่พูดกันเลยอะ
อร่อยมาก
อร่อยจัด ฮะใช่ไหม1,000 กว่าบาทเองไม่หมดเนี่ย
กี่คน
โคตร
หมดไปคุณนี่
โหพี่อาร์มทิ้งขยะเหรอใครทิ้งเนี่ยโกบิโก้เนี่ย
บนรถตั้งนาน
เออทิ้งได้ไงอย่างเงี้ยไม่ดีเลย
ต่อยกล้อง
เออเดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
โอ้โหมันลื่นมันเบรกไม่ได้อ่ะถนนเนี้ย
พอเข้าไปนะ
เจ๊ไป
สั่งแล้วเกิน ลองเล่นข้างนอกดูไหม
ไปหรอกแม่ถ้าคนนี้เข้าไป
มันบอกให้ลองเล่นข้างนอกดูไหม ชิลองไปเล่นข้างนอกดูไหม สั่งเขาใหญ่ทำเหมือนเล่นทำเหมือนเล่นเป็นเลยนะ
ยาย
สลับขาพี่ออมหัดสลับขา แค่โคตรเรียนแบบเลยอ่ะ โคตรจำเลย
นั่นยัง
เล่นไหม
ดูนี่เนาะ
เล่นแล้วเล่นละ
ทีกลับแล้วคิดถึงแม่เลยรู้
เออถอยหลังสลับขาน่ะ เออ
ถอยหลังยังไงอ่ะ
ต้องสลับขาให้ได้ก่อน ถอยหลังก็มัน
สลับ
ต้อง
สลับขาข้างหน้า
สลับขาให้ข้างหน้าให้ได้ก่อน
ไม่
สลับแบบพี่อาร์มเนี่ยดูพี่อาร์มเนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเออมันจะ smooth smooth อย่างเงี้ย
รถติดมากเลยอามีเบรกเนี่ย
เออน่ะเออน่ะอาร์มสลับขาได้แล้ว
สวยนะไฟมันสีนะ ไว้ให้ชีมันคนโต มาหายายมาลูกมา เดี๋ยว
ชี้เดี๋ยว
สลับขาได้พี่ออม
วันนี้มาหายายกันที่นะยายยังไม่ได้คุยกันที่เลย เร็ว
เมื่อวานเราไปแม่หมอกันอีก
ฮะ
เมื่อวานเราไปแม่หมอกันอีก
อ๋อแล้วพรุ่งนี้จะไปอีกไหมลูก
ไปอีก
แม่เหมาะแม่เหมาะ
อ๋อ
อะไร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 
ผีเข้าใกล้จะง่วงแล้วใกล้
ผีเข้า
ผีใกล้จะ
ไม่ให้ไม่จับไงไม่ให้จับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่ลงใส่
แล้วยายจะถามว่าจะให้ยายไปด้วยไหมพรุ่งนี้
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ ไม่สงสารยายเหรอ ไอ้อามมึงนี่เล่นนะ
มันแก
ไม่สงสารยาย
ฮะ
ไม่สงสารยาย
มีน้ำค้างเข้ามา
ทำไงนะ
เดี๋ยวมือซ้นนะเว้ยเอ้ยจะอาร์มออมจะสลับได้แล้วน่ะ
ที่เขาทำอย่างเงี้ย
เออเริ่มได้แล้วน่ะ
ที่พี่คนนั้นทำเงี้ยทำเงี้ยเงี้ยแล้วก็ อย่างนี้เลยอ่ะ
มาเออมันต้องยางมันหนึบ
เล่นนะ
อะไรนะ พี่ออมเล่นอยู่ดูพี่ออมเล่นก่อนแล้วที่
จะเล่น
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดูที่ลาซาด้า
นี่คิงบอลไหมชี้
มาเลย ขอ ขอเลยเหรอ ขอ
ไปนอนแล้วเนี่ย
แต่ที่สุด
เฮ้ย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 เดี๋ยวยายหลังยาย
ห้า
ไอ้อาร์ม อุ้ยเดี๋ยวยายหลังยุ่งเลย
มันลง
งาน
เล่นดีๆจะอย่าไป
งานเข้าเลยมึงไอ้อาร์ม
เนี่ยขยับไปไกลดิ
เออออมทำได้แล้วเนี่ยไง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหลัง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  ระวังระวังชี้นะ
ไหวไหมเนี่ยต้องนั่งรถรอปะ
มาแล้ว ประตูไอ้เนี่ยมันเกะกะ
จะออกไปไหมนั่นระวังจะถูกรถนั่นเน่าลูก
ที่โดนหมากัดนะหมา ต้องระวัง
จะถูกน้องค่อยๆเบาๆอย่าบินไปวิทวัฒน์อามอ่ะ
ไปก็
เออเอาออมต้องหัดสลับขา
เนี่ย
เออ
จะเล่น
ไวจัง
ขอบ
ลองไปได้
อันนี้แหละ